นาลันทา
มหาวิหาร ที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม ทั้งเป็นที่เกิด และนิพพาน ของพระอัครสาวก นามว่า พระสารีบุตร ผู้เลิศด้วยปัญญา และเปี่ยมด้วยความกตัญญู คือโปรดมารดา ให้บรรลุโสดาบัน ในเวลารุ่งอรุณ และเป็นบุญ สถาน ที่ชุมนุม แห่งสงฆ์ ผู้ใคร่ศึกษา ในพระธรรมวินัย
ในพระธรรมวินัย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โดยยิ่ง
โดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ขอการบูชาสักการะในครั้งนี้
ขอการบูชาสักการะในครั้งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ขอคุณโยมทุกท่านเราท่านทั้งหลายจะนั่ง